สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นะที่ติดตามรับชมรับฟังผ่านช่อง YouTube Yossares Channel วันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการผลิตรายการ นะเป็นเรื่องราวของ คนกีฬาโดยตรง รายการนี้นะครับชื่อ รายการว่ารอบรู้คนกีฬา กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ และเราก็จะมีพิธีกรนะครับมาร่วมสนทนาด้วย เป็นประจำทุกวันพุธนะฮะ ที่เราจะขึ้น YouTube ขึ้นช่องนี้ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องราวกีฬา ของท้องถิ่นหรือส่วนกลางยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันฮะนะครับนะกับ บุคคลคนนี้ นะก็พูดง่ายว่าอยู่ในวงการ ฟุตบอลมาตลอดนะครับนะคุณเอ สุวัชชัยเสือใจ นะหรือเรียกว่านะ เอเฉยๆนะหนุ่มรอหุ่นดีคนนี้ เขาผ่านการเป็นพิธีกรภาคสนาม นะในรายการฟุตบอลต่างๆมา แล้วก็เป็น ผู้จัดการร้านชุดกีฬาของ เอลิสปอร์ตอยู่ที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปทักทายกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะช่วยแนะนำตัวเองด้วยครับ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับผมเอสุวัชชัยเสียใจครับ
เอสุวัชชัยเสือใจนะ
ครับผม
<coughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะก็เป็น คนในวงการกีฬามานานนะ
ใช่ครับ
นะก็เรียกว่าเรื่องฟุตบอลเนี่ย <coughs> นะก็เล่นมานานแล้วล่ะนะตรงนี้นะครับ รายการของเราเนี่ยนะก็ถือว่านี้เป็นรายการใหม่นะฮะที่เราจะผลิตขึ้น YouTube อ่ะ นะก็
ครับผม
เป็นรายการที่เราเคยทำกันในสถานีวิทยุนะตอนนั้นส่งทางเว็บไซต์ นะ ที่เราทำกันนะ รายการอะไรนะ
ใช่ครับ
ยังจำได้หรือเปล่ารายการอะไร
รอบรู้ รอบรู้คนกีฬาครับ
อืม
กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับ
อ่าถูกต้องเลยนะครับนะรอบรู้คนกีฬา กีฬาสร้างชาตินะฮะรายการนี้เนี่ยนะคุณเอเราก็จะเป็นการอ่าเรียกว่าพูดคุยนำกีฬาท้องถิ่นที่จะมีโปรแกรมการแข่งขันบอลลีกนะหรือบอลชุมชนนะบอลอบตอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะก็เดี๋ยวเราก็นะคุณเอกับผมนี่ก็จะมาพูดคุยกัน นะในช่วงของวันพุธเนี่ยวันพุธนี่ว่างใช่ไหมว่างใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม ว่างครับว่างครับ
เออนี่แหละเดี๋ยวอาจจะช่วง
เป็นช่วงเวลาไหนครับ
เดี๋ยวช่วงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวคือพูดง่ายว่านะครับนะเราทำรายการของเราปุ๊บเนี่ยเราขึ้น
เป็นช่วงเวลาไหนครับ
YouTube เนี่ยนะเวลานี่เรามาฟิกกันอีกทีหนึ่ง นะ
ได้ครับผม
แต่ว่าคนที่เขาชมเนี่ยเขาชมได้ตลอดนะเพราะว่า YouTube เนี่ยมันจะหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะแล้วก็ชมกันในพื้นที่กว้างด้วย นะไม่ใช่เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ไปกันทั่วประเทศแหละนะก็ทั่วประเทศนะที่สามารถ
ก็ฝาก ฝาก ครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผู้ที่ได้รับ
อืม
ชมรับฟังนะครับทั่วประเทศนะครับ
เออ ทีนี้รูปแบบรายการดีๆที่คุณเอจะสร้างสรรค์เนี่ยทำยังไงฮะจะจะผลิตรายการยังไงฮะของคุณเอ
รายการ รอบรู้ ก็คือจะเป็นการแจ้งข่าวสารบ้าง
อืม
กีฬาประเภทท้องถิ่น
อืม
กีฬาระดับ ประเทศ
ครับ
นะครับและกีฬาระดับเอ่อสโมสร นะครับ
อืมอืม
ของการแข่งขัน
ครับ
ภายในจังหวัดกาญจนบุรีและก็ทั่วไปครับ
อ๋อแล้วเราก็ยังมีเรื่องของกิจกรรมกีฬา วี ไอ พี ผู้อาวุโสด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนะเพราะว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ เรื่องของฟุตบอลเนี่ยนะ ผู้อาวุโสเนี่ยมาเล่นฟุตบอลกันเยอะไหม
เยอะครับช่วงนี้กำลังเปิดไอ้นี่คัดอยู่แหละครับคัดกีฬาแห่งชาติ
อืม
อาวุโสครั้งที่หกครับ
อืม
เมืองโอ่งเกมครับปี
อืม
หน้าราชราชบุรีจะเป็นเจ้าภาพครับ
แต่ปีนี้ก็ราชบุรีเจ้าภาพนะ เออครับแล้วจังหวัดกาญจนบุรีของเรา
กำลัง กันอยู่ตอนนี้คัดภาคสองอยู่ครับ
แล้วจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยมีตัวพร้อมไหมฮะ จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย
พร้อมครับเพิ่งส่ง ส่งแข่งขัน ไปหลายประเภทแล้วครับตอนนี้มีประเภทฟุตบอลชายคัด ไปแข่งแล้วเมื่อวานครับนัดนัดแรกรุ่นสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบครับ
อืม นะก็เรื่องราวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณ
ส่วนรุ่น
ครับ
ครับ ส่วนรุ่นห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้าคัดวันนี้ครับเริ่มวันนี้วันที่สิบสาม ถึงสิบแปดพฤศจิกายนครับที่สนามจอมบึงครับ
ที่สนามจอมบุงจอมบึงนะฮะ อืม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวผลการแข่งขันเป็นอย่างไรอะไรไงเนี่ยเดี๋ยวคุณเอก็จะนำมาแจ้งผ่านทางรายการของเรานี่นะ รอบรู้คนกีฬานี่แหละนะให้ทราบกัน
ครับ ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
นะก็อย่าลืมนะว่ารายการเราพอขึ้น YouTube เนี่ยมันก็จะหมุนฟังกันอยู่ตลอดนะชมกันอยู่ตลอด นะตรงนี้
ครับ
นะครับ ทีนี้ ในเมื่อเราอยู่ในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยนะเราอยู่ในพื้นที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ที่เขื่อนท่าม่วงเนี่ยเขาจะมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเร็วๆนี้อะไรอะอะไรของทนายอะ
เอกชัยครับครับหรือกาญจนบุรีครับครับอ่า
ครับ เขาเริ่มเมื่อไหร่ฮะ
ยังกำหนดการเห็นว่าจะปลายเดือนหรือต้นเดือนปีหน้าครับยังไม่แน่นอนครับผม
อ๋อเดือนเดือนมกราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดือนมกรา
ครับ
นั่นจริงแล้วทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยนะครับนะก็นักเตะอาวุโสฝีเท้าดีทั่วประเทศเนี่ยเดินทางมากันเยอะนะ
ใช่ครับมากันทั่วประเทศเลยครับในประเภทตั้งแต่อายุห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าปีครับ
โอ้นะไม่ยอมแก่กันเลยล่ะพูดง่ายๆนะไม่ยอมแก่กันเลยนะ อืม
ใช่ครับผม
นะก็เรียกว่าเล่นกันให้มันตายกันไปข้างแหละ <laughs> นะ
แต่ช่วงนี้เกิดอุบัติเหตุกันเยอะครับครับ
สละ เออทำไมอะเพราะอะไรอ่ะ
เกิดเกิด ล่าสุดก็มีสองสามรายครับที่เล่นแล้วน็อกคาสนามครับ
โอ้โห
ล่าล่าสุดที่ออกข่าวมาก็อายุเจ็ดสิบกว่าครับหกสิบกว่าบ้างพักผ่อนน้อยครับบางคน
โอ้โห โอ้โหใช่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 
สาเหตุคือพักผ่อนน้อยแล้วก็ไปเล่นนะครับ
ถึงก็เสียชีวิตเลยป่ะครับ
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ล่าสุดก็ที่กีฬา ชิงแชมป์ประเทศไทยที่นครสวรรค์ครับ
ครับ
อาวุโส
อืมอืม
คัดเลือกทางโซนภาคเหนือครับ
ใช่โอ้โหแล้วอาวุโสเนี่ยเขาจัดเนี่ยบางทีจัดบ่ายๆเลยนะ ไม่ได้จัดเล่นไฟตอนเย็นๆเลยนะตอนบ่ายๆกันเลยนะ
โอ้ประมาณสิบโมงก็เล่นครับสิบโมงสิบเอ็ดไอ้สิบโมงเที่ยง
<laughs> เออ
บ่ายโมง
โอ้โหอันตรายมากอันตรายมาก นะตอนนี้ผมเนี่ยนะครับนะรู้คุณค่าชีวิตแล้วฮะผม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 ไม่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 ไปลุยอย่างนั้นแล้วฮะไม่แล้ว
ครับ
นะรอดตายมาได้นี่ก็ถือว่าบุญนะแต่ก็เรียกว่ากึ่งพิการเลยฮะตอนเนี้ย นะกึ่งพิการ
ตอนนี้ก็มีมีบางทีมครับที่ร่วมร่วมเงินเงินซื้อ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าครับ
อืมอืม
เตรียมไว้ครับเห็นมีหลายๆทีมเตรียมไว้แล้วครับ
ครับแต่ถ้าทีมไม่มีทำยังไงแหละก็ต้องนะปล่อยไปตามสภาพสิอย่างนั้นน่ะ
เป็นเป็นเครื่อง อ่าเป็นเครื่องเบื้องต้นนะครับเป็นการช่วยเบื้องต้นนะครับราคาก็ประมาณสูงเหมือนกันครับหกหมื่นถึงแปดหมื่นครับ
ก็นั่นน่ะสิใช่ไหม
กระตุ้นไฟฟ้าครับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า
เออ ถ้าเป็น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 ในบางทีมที่บริจาคร่วมทีมกันเล่นกันเองเนี่ยโอ้โหบางทีว่าไม่มีนะ อย่างนี้ไม่มี แต่ถ้าเป็นสโมสรใหญ่ๆอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าอ่ะชลบุรีอย่างเงี้ยโอ้อันนั้นเขาแน่เขาพร้อมอ่ะเขามีแน่นอน
ครับ
ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้การจัดการแข่งขันก็มีความพร้อมครับบางครั้งก็
อืม
เอ่อเอารถ มา
ไว้ที่สนาม
ไว้ที่สนามเลยครับ
เออ
อ่ารถฉุกเฉินรถเขาเรียกอะไรครับรถ ambulance นะครับ
เขาเรียก เขาเรียก บินบาแลนบูบาแลนอะไรนะเออ
ใช่ครับ
มาไว้ที่สนามเลยมันนะเพราะว่าสภาพปัจจุบันนี้เนี่ยอากาศมันร้อนไง อืม แล้วนักกีฬาของเราเนี่ย
ครับสำคัญ
นักกีฬาของเราเนี่ย
สำคัญคือ
ครับ สำคัญคือ
สำคัญคือพักผ่อนไม่เพียงพอครับแล้วมันอาจจะมีโรคประจำตัวแต่ไม่ทราบ
อ่า ใช่ใช่ถูกต้องก็เนี่ยผมเนี่ยแหละผมโดนมาด้วยกับตัวเองเนี่ยรู้เลยแหละเราพักผ่อนไม่เพียงพอไง นอนตีสองตื่นตีห้าเป็นประจำเนี่ยนะแล้วเราก็ไปเล่นฟุตบอลอาวุโสมั่งไปสอนบอลมั่งอะไรบ้างกลางแดดมั่งอะไรบ้างก็เรียบร้อยเลยฮะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วอายุก็มากขึ้นด้วยเรียบร้อยอันตรายมากต้องบอกว่าอันตรายจริงๆนะ
ใช่ครับ
เออ
ครับผม
เอาละอย่างน้อยเนี่ยนะครับนะสื่อทางรอบรู้คนกีฬา นะเราก็จะนะรายงานนะเรื่องราวต่างๆเรื่องของคลินิกกีฬาบ้างเนาะเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับนะของบุคคลบ้าง เดี๋ยวคุณเอก็จะสรรหามา
ครับ
อืม นะแล้วก็พบกันทุกวันวันพุธนะฮะทุกวันพุธนะครับ เอออาจจะฝากไว้ฮะนะครับนะกับรายการนี้ฮะคุณเอครับฝากไว้หน่อย ยังไง
ได้ครับผม
เออ
ก็ฝาก ผู้ชมผู้ฟังทั่วประเทศนะครับ
อืม
มา รับชมรับฟัง ข่าวสารสิ่งดีๆ
อืม
ครับที่เราจะนำมาเรียนให้ ผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบครับในการแข่งขันกีฬาในระดับประเทศ
อืม
ท้องถิ่น
ครับ
ทั่ว ประเทศไทยครับ
ครับ อืมเอาละนะครับนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับคุณเอก็เป็นคนท้องถิ่นอยู่ในส่วนของ จังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับแล้วก็ประสานงานกับทีมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบรรยายฟุตบอลตอนนี้ก็ยังบรรยายฟุตบอลอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็มีบ้างครับ
อืม
จากเดิมก็เป็นโฆษกสนามของเมืองกาญยูไนเต็ด สิงห์ระฆังทอง
อืม
ดากอนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ครับ
ครับ
แล้วก็กาญจนบุรีซิตี้ ในฟุตบอลในไทยลีกในจังหวัดกาญจนบุรีครับ
อืม ครับ อ่าในเมื่อนะครับนะทางรายการเราเนี่ยนะครับนะเปิดตัวละนะรอบรู้กีฬาแล้วทีนี้คุณเอเปิดตัวเรื่องของร้านชุดกีฬาของคุณเอบ้างนะอยู่ที่ไหนครับชื่ออะไรฮะ
ก็ผมก็เป็นคนชอบกีฬาครับก็เลยทำ เปิดร้านกีฬา
อืม
ขายชุดกีฬาครับของเอลิสปอร์ตครับอยู่ที่ท่าม่วงครับ
เอ เอลิสปอร์ตนะฮะ
อ่าก็มีหลายแบรนด์ครับที่จำหน่ายในที่ร้านนะครับผม
อืมหลายแบรนด์นะครับ
เป็น นะครับเสื้อผ้า คุณภาพดีครับราคาไม่สูงมากครับ
เออ
จับต้องได้
จับต้องได้เลยนะครับนะโดยเฉพาะคอกีฬาฟุตบอลต่างๆเนี่ยนะก็โทรกิ้งก้างมาที่หมายเลขอะไรนะ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สองสองแปด
สองสองแปด
สองเก้าสองหกครับ
สองเก้าสองหกนะติดต่อโดยตรงกับคุณเอ
ครับ
สุวัชชัยได้เลยนะฮะ
ครับ
เอานะครับอ่านี่ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวในรายการรอบรู้คนกีฬา กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติแล้วก็จะพบกันนะกับผมแล้วก็นะครับนะคุณเอสุวัชชัยเป็นประจำทุกวันพุธนะฮะเดี๋ยวช่วงเวลาก็ลองติดตามดู
ครับ
นะว่าเป็นช่วงเวลาไหนบ้างนะครับเอาละวันนี้ขอบคุณมากนะครับนะคุณเอนะครับนะคุณเอสุวัชชัยนะครับนะเดี๋ยวเราได้พบกันในทุกวันพุธนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
นะก็นี่นะครับนะคนวงการกีฬาอย่างนี้ นะก็มี กลุ่มบุคคลเนี่ยหันมาเล่นกีฬากันเยอะฮะ นะที่บอกว่าต้องมาเล่นกีฬาเล่นกีฬาเนี่ยก็เพราะว่ากีฬาเป็นยาขนานเอกเลยพูดกันตรงๆแล้วเป็นยาขนานเอกเลย นะก็พูดง่ายว่า นะถ้าเรามาเล่นกีฬาวันหนึ่งเนี่ยสิบห้านาทียี่สิบนาที นะเล่นตามอายุของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปหักโหมอะไรมากเนี่ยนั่นคือเรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย นะครับแล้วก็เหมือนเป็นยาขนานเอกที่จะดูแล บำรุงร่างกายของเราด้วยนะครับอาฉะนั้นก็ขอเชิญนะฮะ นะติดตามรับฟังรายการนี้ด้วยนะครับรอบรู้คนกีฬากีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม และรับฟังผ่านทางช่อง YouTube Yossares Channel วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ